สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะ มาดูผลกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าของวันที่ สิบแปด อ่ะ ช่วงนี้แอดก็ลงเฉพาะชุดโค้งสุดท้ายให้เนาะพี่ๆจ๋าช่วงนี้งานเยอะด้วยนะคะ อ่ะ เอาไปคลิปเดียว แบบเดียวก่อนนะคะ อ่ะ ผลที่ออกนะคะก็คือ สามแปดศูนย์ ล่าง แปดสอง นะคะ อันนี้แอดหลุดไปซึ่งแอดให้วิ่งรูดที่ เจ็ดเก้าสาม วิ่งอ่าเน้นไปที่ เจ็ด นะคะ ในรอบพิเศษนะคะ หกเก้าสอง ล่าง หกแปด นะคะ วิ่งรูดที่ เก้า มาเนาะ ถ้าใครนำเก้าไปเป็นแนวทางก็จะได้ใน เก้าสอง นะคะ ดูแอดไปให้ เก้าสาม เก้าหก จะมา สองเก้าหก ให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ พี่น้องจ๋า สำหรับในรอบปกตินะคะ เก้าเก้าแปด ล่าง เจ็ดแปด วิ่งรูดที่ เก้า มา วิ่งรูดที่ เจ็ด มานะคะ ถ้าใครนำเจ็ดไปเป็นแนวทางก็จะได้เนาะ นำเก้าไปเป็นแนวทางก็ได้นะคะสำหรับในรอบปกติ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะคะ สี่สองหนึ่ง ล่าง สี่สอง นะคะ แอดหลุดไปเนาะ สามมามาหลักร้อยในรอบเฉพาะกิจนะคะ วันนี้แอดก็มาเฉพาะวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดที่ เจ็ด กับ เก้า เนาะ ตัวจับคู่แอดพลาดไปนะคะ พี่ๆจ๋า ตามกันต่อของวันที่ สิบเก้า แล้วกันนะคะ อ่ะ วันที่ สิบเก้า นะคะสำหรับ ตัวเด่นนะคะ เด่นของแอดมี ห้า นะคะ หนึ่ง เจ็ด นะคะ แอดเน้นไปที่ ห้า นะคะ พี่พี่จ๋าก็คือลุ้นได้ทั้งสี่นอยเหมือนกันนะคะลุ้นได้ทั้งสี่นอยเช่นกันนะคะสำหรับพี่พี่ เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่เนาะอ่ะดูก่อนก็ได้ค่ตามแอดนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ห้า หนึ่ง เจ็ด เน้นไปที่ ห้า นะคะอ่ะชุดวินด้วยนะคะ ห้า แอดมี ห้า หนึ่ง นะคะ ห้า หก หนึ่งมี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ แล้วก็ เจ็ด หก นะคะอ่ะ มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับใน ชุดนี้นะคะ เด่นที่ ห้า แอดเน้นไปที่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง แอดเน้นไปที่ หนึ่ง สี่ นะคะ ส่วนสุดท้ายเลย เจ็ด นะคะ แอดเน้นไปที่ เจ็ด หก เจ็ดหกหรือเจ็ดเก้านะคะพี่พี่จ๋าห้าหกถ้าใครไม่ชอบก็เป็นห้าเก้าแล้วกันนะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันจดไว้แคปไว้นะดักฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ